ह <oticality> <tos piercing upside> <Thompson> <tos TP> 老师在打扫，我在干打扫。做卫生，把群里的乱纸，乱草，乱屑、yeah,，乱、so、渣、right.，都扫一扫。 มายัายังัทั้งวันนไม่เต็มอะเป็น้ำข้าวเ่าเอ Thank <laughs> you.

ลองเข้ามาเล่นมาดูแต่เน,นี้ยังไม่ได้เล่นนานเลยรถจะเข้าช้เหมือนเดิม

การงขครับแล้วก็วันนี้ครับเจอที่ที่ 就咱们。 ยิงตัดไปแล้วครับหลายต่อหลายทีเลยนู่นนู่นอยกยิงนั่นนี่โดอยิแล้วครับยิงสามตัวเลี้ยงแต่ไม่ยิงทีละแต่ยังนี่ยิงสองเลยครับแย่มานี่คือกรยิงกลางเลยนี่คือสถานทีที่น่าอัจรรย์ สารหน่อมพ่อบอกให้เอาเอาก่อนเตี้ยมอนมอนวะมอนกระดาษนั่นน่ะไม้แขนผ้าพี่แขนบอกแม่เมื่อคืนนี้ว่าว่ายังไงว่าไงเมื่อคืนนี้บอกว่ายังไงอ่ะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเก็บ ทำไมยังเหมือนเดิมอ่ะแม่เห็ไหมที่เห็นพาดิจตาเอแม่าเขแม่ไม่ใช่ได้าอะนี่แค่ถามที่แต้องอ่พี่แกไม่ต้องไม่ต้องตืนมาก็ไดถูกอากาศร้อนนี นดูมาไม่ได้สะอาดเลยเออยืนขึ้นสิือนอนขยับรู้ไหมด,มดีสิีร้านวุ้นเดรูที่ดังมากทุกคนที่กัดหน้ามอเียงใหมโอ้ทุกคนขายทุกๆสองบาทได้กำไรจริงๆเหรอ <c oughs> นี่คือร้านวุ้นุษย์ที่ดังมากทุกคนที่กัดหน้ามอเชียงใหม่วันนี้นมีโอกาสมาเจอทุกคนเขามีวุน้นให้เลือกเยอะมากและแต่ละอันแต่ละสีแต่ละรสชาตินะคือน่ากินทั้งนั้นเลย และที่สําคัญยังไม่เคยเจอร้านไหนขายของกินราคา,าสองบาททุกคนถูกและดีมีอยู่จริงี่ทุกคนดูความน่ากินของแต่ละสีที่แถมมีเมดแมงลักด้วยแล้วก็มีบุญเต็มหมดเลยราคาดีขนาดนี้หยิบเพลินมากทุกคนหยิบเปบ็นสิบอันเลยดูดิทุกคนเราจะบอกความหอมแต่และรสชาตินทะลุทั่วออกมาเลยแล้วพอเราหยิบแล้วสาสมใจแล้วเราก็ให้ปาดุไปใส่ถุงให้เราปาดุเขาก็จะแกวบุุญออกมาให้เราแบบนี้เลยทุกคนตอนนี้คือใจจดใจเจ้ามากเลยทุกคนไม่ใช่หรอกคิวทุกคนเชื่อไหมว่าหยิบเยอะขนาดนี้ิด้ต่อมาคือ34บาทด bánh Cô tiểu Cà Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn